Kerry มาส่งของหรือยัง ดูสิไปดูให้แม่ก่อน Kerry มายัง มายัง ไปดูสิ มายัง Kerry มายัง Kerry มายัง ไม่มาเหรอ Kerry ไม่มาเหรอวันเนี้ย เอ้าบัดดี้ไปไหนล่ะ ดีดี้กลับมานี่ไปรอให้แม่ก่อน ไปเร็วๆไปรอ Kerry เร็วๆ แม่บอกให้รอ Kerry รอรอนะ นั่งรอ มายัง เขาจะเอาของมาส่งไหมวันเนี้ย มีของปะนั่นแหละไปไปดู มายัง พี่พี่ Kerry มายัง <laughs> เขาจะเอาอะไรมาส่งบัดดี้วันนี้ ฮะ ดีดี้ เขาอะไรมาส่งลูก เจอปะ เขายังไม่มาวันนี้ โอเค ไปพัก